จริง มึงวิ่งได้มึงต้องหยุดได้ มึงเป็นใครวะ
ข้าต้องตรวจดวงวิญญาณทุกดวงก่อนถึงปลายทาง เตรียมใบมรณะให้ตรวจด้วย
กูไม่ใช่วิญญาณ กูไม่มี กูไม่ใช่วิญญาณ กูไม่มี กูไม่ใช่วิญญาณ กูไม่มี กูไม่ใช่วิญญาณ
ขอตรวจบัตรด้วย ขอบคุณครับ ลายมือคนเรา เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงการดำรงชีวิต เมื่อการมีชีวิตสิ้นสุดลง ลายมือก็จะไม่มี
แต่ผมยังไม่ตาย ผมมีลายมือ ผมยังไม่ตาย
ทำไมผู้ชายคนนี้มีลายมือ
คงเป็นเพราะความห่วงใยในอีกภพ จึงทำให้จิตน่ะยังไม่ดับ จริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องนอกเหนือที่ข้าจะตอบได้
อยากบอกให้โตรู้ไว้ ว่ารถไฟขบวนนี้ เป็นรถไฟของวิญญาณ และวิญญาณทุกดวง จะต้องรับรู้และเชื่อว่าตัวเองตายแล้วเท่านั้น
ถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นรถไฟขบวนนี้ได้
กูไม่สนว่าไอ้นี่จะเป็นผีหรือคน แต่ถ้ามึงตามมาแล้วก็ อีนี่ตายยกกำลังสอง ชัวร์
เดี๋ยวก่อน ปัญหาจะเกิดขึ้นกับดวงวิญญาณทั้งหมด บนรถไฟขบวนนี้ ถ้าช่วยราตรีกลับมาไม่ได้
ไม่มีประโยชน์หรอก เราตายแล้ว เปิดใช้กับวิญญาณไม่ได้
กูยังไม่ตายเว้ย ถ้ากูไปถึงหัวรถได้กูก็หยุดรถได้ มึงหุบปากไปนะตัวนี้ ปล่อยราตรี
ไม่มีโอกาสบวชให้แม่แล้ว
มึงไม่มีทางหยุดรถไฟขบวนนี้ได้หรอก กูจะหยุดให้มึงดู ว่าพวกมึงหมดโอกาสทั้งสองคนว่ะ หยุดรถไม่งั้นกูยิง ช่วยด้วย กูเชื่อมึงแล้วพวกเราตายแล้ว มึงจะปล่อยกูนะมึง ช่วยกูด้วย ปล่อย ปล่อยกู เสียปล่อยกู
วิญญาณมันจะทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกขุมสุดท้าย จะไม่ได้ผุดได้เกิดตามกรรมที่มันก่อ
จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมช่วยราตรีไม่สำเร็จ
ลายมือของเจ้ายังมีอยู่
หมายความว่าไงครับ ที่ราตรีมีเส้นลายมือเหมือนผม
ถึงประตูนรกแล้ว ไม่ทันแล้ว ถึงประตูนรกแล้วไม่ทันแล้วจะต้องรีบลงจากหลังคาก่อนที่จะเข้าประตูนรก ไม่เช่นนั้น วิญญาณของเจ้าจะเป็นสัมภเวสี ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ฟังเครื่องเสียงของคุณสิ ไม่มีเวลาแล้วนะ
สังฆัม ภันเต ปะสัมปทัง ยาจามิ อุลุมปตุมัง ภันเต สังโฆอนุกัมปัง ปาทายะ
กลับไปรับรู้การตายก่อน แล้วค่อยพบกัน
น่าสงสารเด็กนะ
แล้วพบกันที่สถานีส่งวิญญาณนะ
ทำไมลาตรียังมีลายมือเหมือนผม
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันไม่เหมือนเจ้า
คนนี้ยังไม่ตาย
สวัสดีครับ เอ่อตอนนี้ผมอยู่ที่บันไดนะครับ
จะรีบร้อนไปไหนพ่อหนุ่มฮะไม่ใช่รถไฟเที่ยวสุดท้ายซะหน่อย
Attention please. The International Special Express car from Washington will arrive at station platform three. The International Special Express train from Washington will arrive at station at platform three. Thank you. โปรดทราบท่านที่มารอรับย่านบินเดินทางมากับขบวนรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศขบวนที่ สามสิบหก จากวัชเวิร์กรุณาเข้าไปรอรับได้ในชานชาลาที่ สาม ครับ ขอบคุณครับ
ราตรียังไม่ถึงที่ตาย แต่ร่างกายถูกทำลาย ไม่สามารถกลับเข้าร่างเดิมได้ ราตรีจะต้องรออยู่กับขบวนรถไฟขนวิญญาณ จนกว่าจะถึงเวลาของราตรี
ตติยัมปิ ภันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมัง ภันเต สังโฆอนุกัมปังปาทายะ
เกิดเหตุเมาแล้วขับ รับเทศกาลสงกรานต์จำนวน สี่ร้อยยี่สิบสาม ศพ ขบวนที่ สิบสาม ไปรับวิญญาณที่เกิดเหตุด่วน
Make the track play, do it your own way. Yo, yo, yo. Make the track play, do it your own way. Yo, yo, yo. Push the tempo, feel the beat go. Yo, yo, yo. Make the track play, do it your own way. Yo, yo, yo. Push the tempo, feel the beat go. Yo, yo, yo. Cross the border and the order. Feel the bass kick, move your feet quick. Watch the flip side, on the worldwide, hear the track play. Make the track play, do it your own way. Yo, yo, yo. Make the track play, do it your own way. Yo, yo, yo. Push the tempo, feel the beat go. Yo, yo, yo. Make the track play, do it your own way. Yo, yo, yo. Push the tempo.